สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กันใน map Driving Empire แล้วครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถนะครับ Pagani นะครับ ซึ่งเป็นรถจากกิจกรรม Halowween นะครับผม ซึ่งเรามาดูกันก่อนว่า Halowween นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็กิจกรรม Halowween นะครับ เหลือระยะเวลาอีกแค่ สิบเอ็ด วันนะครับ นับจากวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันที่ผมอัดคลิปนะ ก็มีของรางวัลมากมายนะครับ ก็มาดูวิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นก็คือง่ายๆเลยเนาะ ก็มีการแข่งแข่งเพื่อเอาคริสตัลนะครับ แล้วก็มีการเก็บกล่องตาม map นะครับ ซึ่งกล่องนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละรอบอาจจะมีจำกัดแค่ สิบ กล่องนะครับ แล้วก็พอเราครบ สิบ กล่อง เราก็ต้องรอเวลา refresh นะครับ ก็คือกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ก็ไม่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ มา มาดูของรางวัลนะครับ บอกก่อนนะ ผมอาจจะดูแบบเพลียๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้คือครั้งที่สามแล้วนะครับ ที่ผมอัดใหม่ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ผมยังยังมีแรงอ่ะ เออ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง เอ้ย ตีสองสี่นาทีแล้ว โอเคนะครับ อย่างแรกเลยมีป้ายทะเบียน Halowween นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ อาจจะมาในอาทิตย์หน้าหรือว่ายังไง ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียน ยู เอฟ โอ นะครับ แล้วก็มี Pumpkin Patch Rim นะครับ เป็นล้อ เป็นแม็กนะครับ แล้วก็มี Noble เอ็ม หกร้อย นะครับ เป็นรถ Special Edition นะครับ เป็นลาย Halowween อ่า ซึ่งไอของพวกเนี้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูคลิปรีวิวของผมต่อๆไปนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมจะสปอยนิดนึงนะ คือไอ ไอ ดี เนี้ยไม่ใช่ ไอ ดี หลักผมนะครับ เป็น ไอ ดี ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็ปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะขายนะครับ เพราะว่าร้อนเงินนะครับ คือตอนนี้เหนื่อยแค่ไหนก็เอาละ ร้อนเงินจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อได้นะครับ จองได้นะครับ โอเค แล้วก็มี Jaguar เอ็กซ์ เจ สองสองศูนย์ นะครับ เป็นรถ เออ รู้สึกว่ารถคันนี้มันจะมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ ในกิจกรรม Halowween มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมีอยู่ แล้วก็มี McLaren นะครับ เจ็ดหกห้า แอล ที Spider นะครับ เป็นลาย Special Edition เหมือนกัน ก็ <coughs> ถ้าอยากดูตัวตัวรถจริงๆอ่ะ มันมีตั้งเนี่ย มันมีตั้งอยู่หน้าร้านรถนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็มี Spooky Manor นะครับ เป็นบ้าน Halowween นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็มี Halowween ยู เอฟ โอ เออ ไปไกลแล้วนะครับ <laughs> เราจะขับ ยู เอฟ โอ กันในแมปแล้วนะครับ คุณผู้ชมเตรียมตัวได้เลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เจ้าไม่ใช่คันนี้นะครับ เจ้า Pagani Zonda คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นคันที่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ทั้งภายในและภายนอก ภายนอก เอ่อ แล้วก็ความเร็วความแรง ซึ่งผมรู้ได้ไง ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมอัดคลิปนี้มาสามรอบแล้วนะครับ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิป เป็นรอบที่สามนะครับ ถ้าได้ออนยง YouTube เนี่ย ก็แสดงว่าไฟล์โอเค เสียงโอเค ภาพโอเคดีก็ตัดลงได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ลงก็คุณผู้ชมอาจจะได้ได้ยินผมพูดว่าอันนี้คือครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า <laughs> ช่างมันนะครับ โอเค มาดูครับภายนอกครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกอย่างเลยนะครับ นี่คือภายนอกนะครับ ภายนอกและภายในนะครับ ก็สุดยอดนะครับ สวยนะ ผมว่ามันสวยนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยคือต้องจัดนะครับ ต้อง ต้อง คือยังไงต้องคว้าให้ได้นะครับ คันนี้นะครับ ทั้งประสิทธิภาพรถ แล้วก็การออกแบบคือสุดยอดจริงๆนะครับ ไอ้ต่อไปนะครับ เราจะมาดูstatus เริ่มต้นของเจ้าคันนี้นะครับ ก็คือเป็น performance เริ่มต้นเลยนะนะครับ top speed อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็การควบคุมนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ เออ ต้องอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็braking นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี ไนตรัส นะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ performance ถ้าเราจะใส่อัปเกรดเพิ่มได้ก็ตามใจคุณผู้ชมเลยครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับ การตกแต่งมี Underglow นะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ ไฟมือซอมบี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หวือหวามากนะ เออ นะครับ ที่ผมชอบก็คือน่าจะเป็นพวกนี้ ไอ้พวกนี้ดิ พวกนี้นะครับ เออ อันนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็มีเพ้นท์สีปกติเลยนะครับ ซึ่งก่อน อ่า ซึ่งคันเดิมๆที่มันให้มานะครับ มันเป็นลายดำ ดำ ดำฟ้าเนาะ แต่ว่าผมได้ทำการแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นขาวม่วงนะครับ แล้วก็มีภายใน เอ้ย เออ ใช่ใช่ ภายในนะครับ เป็นสีภายใน แล้วก็มีสีไฟนะครับ อันนี้ก็ตามแต่คุณผู้ชมชอบนะครับ คาลิปเปอร์ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะไปดูความเร็วกันนะครับ ว่าการขับขี่ความรู้สึกนะครับ เป็นยังไง เออ การเลี้ยวคือง่ายๆนะ แต่ว่าถ้ารถเร็วเนี่ยอาจจะเลี้ยวยากหน่อยนะครับ หรือเปล่า ก็ไม่ยากนะ นะครับ ระบบเบรกเดิมๆก็ดี โอเค ขับง่ายนะครับ เอาฟาร์มต่อได้เลยนะครับ ขับเท่ๆนะครับ แบบ แบบเห่อใหม่ๆนะ เออ แลกมาก็เอาไปขับทำกิจกรรมต่อเลยนะครับ สวยจริง สวยจริงนะครับ อาจจะมีกระตุกเล็กน้อย หรือว่าเป็นบางช่วงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคอมผมมันนานแล้วนะครับ มัน สี่ห้า ปี หก ปีแล้วนะนะครับ คอมเครื่องนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้ยินเสียงพวกรถปากานี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัดเรื่องรบกวนชาวบ้านนะครับ ข้างบ้านเขาจะด่าหัวเอานะครับ อ่า การขับขี่โอเคนะครับ แรงนะ สุดยอด แรงจริงนะครับ สามร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถ้าเราอัปเกรดขึ้นอีกก็น่าจะได้มากกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่า สามร้อย ก็โอเคแล้วนะ เออ ขับได้ตามเพื่อนทันได้นะครับ เราก็ต้องบอกว่าเจ้าคันนี้ครับ คือเรามีเราไม่ต้องอายเลยนะ เราสามารถไปจอดโชว์หรือว่าไปจอดรวมกับกลุ่มเพื่อนๆได้เลยนะครับ มีตติ้งอะไรประมาณนั้นนะ เออ สวยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะคุณผู้ชม รีบเก็บกวาดกันให้เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมคือนานๆแล้วเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องรีบคว้าเอาไว้นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้ขายนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เนาะว่าจะประกาศขายเมื่อไหร่นะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้นะ คลิปนี้สั้นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ผมก็จะมารีวิวให้นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า เพราะว่ามันจะได้ตามทันเนาะ ตามคนอื่นเขาทันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นแบบนี้นานด้วยดิ จำได้ล่าสุดก็น่าจะต้นปีมั้งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมา สี่เดือน ห้าเดือนแล้วนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับ อยากทำคลิปนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร พอดีมีกิจกรรม Halowween มาพอดีก็เลยจัดเลยนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะ สองพันหกร้อย แสนหนึ่งนะครับ ได้บ้านด้วย เออ โอเค นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวให้ก็คอยดูนะครับ เราคอยติดตามด้วยนะครับ สนับสนุนผมได้นะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้มาดูกันนะครับ มา enjoy กันนะครับผม แล้วก็ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ คลิปนี้ เดี๋ยวตัดไปด้วยภาพจบแบบเท่ๆนะครับ บ๊ายบายครับผม